ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเก็บมะเขือกันนะคะ เดี๋ยวน้องเจตะใส่รองเท้าก่อน จุนโตะก็อยู่นี่ค่ะ ตาถือกระมังนะกระมังเห็นไหม กระมัง โอเคปะมา ทางไหน ทางนี้ที่ลูก ทางนู้นก่อนไปทางนู้นก่อนนู้นแต่มันเล็กอยู่ มาทางนี้ค่ะ ทางนี้เดินมาเออ นี่นะคะมะเขือเราค่ะไหนมาดูดิ
เอาก่อนแย่
นี่ ไหนของยุนโตอันไหน
เอาตัว
นี่ของยุนโตลูกนี้ใช่ไหม
ที่ตกได้
ตาลูกไหน ตาลูกโตตาลูกนี้
ของที่ตก ได้
อ๋อตาหยิบหยิบไว้ถือไว้นะแม่ตัดให้อย่าเพิ่งดึงแม่ตัดให้โอ้ยจับไว้จับลูกมันไว้
เล ย ของจริงของลูกเก๊ของเจ๊ของลูกเก๊ด้วยนะ
จับลูกสิ จับลูกมัน อ่ะจับเอาจับเอาลูกมัน อ่ะจับแม่ตัดให้ เออเอาใส่ใส่ใส่อ่ะจุนโตเดี๋ยวแม่ตัดให้ โอ้ยตรงนี้ไม่ใช่
ลูกไก่เลยอ๋อลูกใหญ่
อืม อ่ะจับจับไว้ โอเคใส่กระมังใส่กระมังกับพี่นี่นี่ใส่กระมังนี่
แต่แต่แต่ แต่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 
ใส่เอาเออเดี๋ยว <laughs> เห็นยังได้ไหม ได้ไหม มีอีกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดูให้ดูก่อนเดี๋ยว
อี อี
ถอยไปนี่ถอยได้ไหม นี่นะคะมะเขืออีกลูกนึงนี่ตรงนี้ตะ
เอาก็
นี่นี่โต๊ะโต๊ะ ข้างล่าง
อ๋อ สวยจังเลย
<laughs> เด็ก
ลูก
เด็กงง แม่บังหมดละ แม่บังเด็กหมดละ
ดูดิ
เห็นยัง
ก็ขอดู
ฮะ อ่ะ มันอยู่ลึกเกินค่ะ นี่นี่นี่อ่ะ ถือไว้เอาหยิบให้ อ่ะถือลูกมันสิจับเอาลูก เอาโอเคเอาใส่ ใส่ทุกทางกับพี่ โอเคตรงไหนอีก หมดยัง โอ้นี่มันใหญ่เอาไว้เอาไว้อะไรทำพัน
นี่มันใหญ่
เดินไปอีกโตเดินไปอีกที่มีไหม
นี่มันใหญ่โตมันเจือกไป
<laughs> ไหนตรงไหน เพื่อนๆดูดิ
นี่มันใหญ่โตเต็มตีใหญ่ไป
<laughs> นี่ค่ะลูกใหญ่มากค่ะ เนี่ย
อู้ใหญ่
ใหญ่มากค่ะโอ้
ไปยาก
แก่แล้วเดี๋ยวไว้ทำพันธุ์
ไปที่จำบัน
มันยังไม่อันนี้ให้มันแก่เออ
ตาที่จำบันไม่โต
ยังไม่โตยังไม่โตเดี๋ยวแม่เอาให้
อันนี้ก็
ลุกขึ้นยืนตรงไหน นี่ไหม
ลูกใหญ่
โอ้ข้างล่างนู่นเหรอ
ลูกไก่ ลูกใหญ่จังเลย
<laughs> มีไหมล่ะ
ลูกใหญ่
เอาลูกนี้
ลูก
นี่ไง นี่ค่ะ
อ๋อลูกใหญ่
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดให้จับลูกไว้ อ่ะไม่ขาดโอเคได้ยัง เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ให้อยู่ข้างในหนู
โอ้ก็ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ดึง
โอ้
อ่ะตาหยิบเอา เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ตัดก่อน อืม
ลูกใหญ
หมด่ยางนะมันลูกใหญ่เดินมาทางนี้ เดินไป มีอีกไหม มีไหม
โอ้ย ไป
<coughs> มีไหม ได้ยังเอาเก็บเอาดึงเอา โอ้ย เออได้ยัง ได้ไหม มีไหมเก็บอีก ไหนเก็บเอาดึงเอาเลย <coughs> ยินตัวไปไหน <coughs> โอ้ย
อยู่กันนอก
หายอยู่ข้างใน
อยู่ข้างใน
แม่จะ แม่จะยื่นไปเก็บรอตรงนี้
ต้องนำตัวนี้นำลูกใหญ่
เออมันยื่นไปเก็บ ไหนล่ะ
จ้า น้ำลูกใหญ่เหรอ
ไหนล่ะไม่เห็นเมื่อกี้เห็น
เอาลูกใหญ่ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
อ่ะลงใส่
โอ๊ยโอ๊ย
อยู่ข้างล่าง
อ๋อข้างล่างเหรอข้างล่าง
แม่ให้
น้ำลูกใหญ่เหรอ เก็บลูกใหญ่
ไหนไหน เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ ลองดู
ดูนี่
นี่ไงไม่เจอแล้วเดี๋ยวถอยไป นี่ไป
โตแล้ว
อ่ะ หมดยัง
ไอ้ลูกเด็กไอ้
ฮะ ได้กี่ลูก ฮะ ได้ไหมเอามาดิ ตะแคงให้ดู ไหน
ฮ่า
<laughs> นี่ค่ะเยอะอยู่ค่ะ เออ อันนี้ไงกับแม่มาเอาตะ
นางลูกใหญ่
ลูกนั้นยังไม่เอา
เอาลูกใหญ่ เอาลูกใหญ่
ลูกใหญ่เอาไม่ได้เดินไปข้างหน้าเดินไปนู่น
เอาลูกใหญ่เหรอ
มันยังไม่ได้ลูกนั้นไปเดินไปนู่นเดินไปข้างหน้านู่น
น้ำ
บอกให้เดินไปก็ไม่เดิน อันนั้นมันลูกเล็กยังไม่ได้ นู่นเดินไปอีกเดินไป
โอ้
ไหน
นี่นี่
ไหน
นี่ไง
ไหน
นี่ไงนี่ไง
ตรงไหน นี่มากับแม่นี่ตะ
เอาของแม่เหรอเอาของแม่
อืม
เอาไก่เอาไก่เลย
อ่ะ โอเคไหนแม่มาดูอีกนิดมีไหม
อีจริงไหม ตา
อ่ะเนี่ย อ่ะนี่ เอาใส่ <laughs> มาเดินมาทางนี้ มาทางนี้มีไหม <laughs> จับดีๆสิลูก
ปั๊มแม่
เอ้ยเดี๋ยวมันจะล้มทับหัว ได้ไหมล่ะมีไหม
อ๋อ อีกจะมี
อืมทางนี้ มาทางนี้นี่ <laughs> ไหนดูดีได้เยอะไหม เดี๋ยวเลย <laughs> โอ้ได้เยอะเลยค่ะ <laughs> อ่ะถอย เอาให้น้องดูด้วย
นี่ไงหัวใจใหญ่
เออให้น้องด้วยเออเออ ให้น้องด้วย อืม อืม
นี่นี่อยู่ข้างใน
ไหนข้างในตรงไหน
ข้างในอยู่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เก็บให้เดี๋ยวแม่เก็บให้รอแป๊บนึง
ข้างใน
ข้างในไหน
ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไหนไหน
ตรงไหน
โอ้เห็นแล้ว เดี๋ยวแม่จะเข้าไปเอายังไง
ให้จะเข้าไป
รอตรงนั้นแหละเดี๋ยวแม่เอามาให้ให้ เดี๋ยวจะมารอตรงนี้ ว่ะ อานี่ตะ เอาใส่กับพี่ลูก ได้ยังได้เยอะยัง
ว่างแล้ว ยายโยว่างแล้ว
โชว์ดิตาโชว์ดิ ไหนโชว์ให้เพื่อนดูหน่อยไหนมะเขือ นี่ครับมะเขือผมครับ <laughs> ไหนจุนต่อมาดูสิลูก
เหลือ
ตัวมะเขือมาดู
ตักขวา
ตาถอยยังขยับมาทางนี้ ตาขยับมาทางนี้สิไม่ใช่ นะ อ่ะจุนโตโชว์โชว์ดิไหนอ๋อ ตะแคงด้วยนี่ค่ะเยอะแยะเลยค่ะ มะเขือค่ะยังเก็บไม่หมดเลยค่ะยังวุ่นวายอยู่กับเด็ก เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อเลยค่ะ
รัก
เอาถือไว้ ถือไว้ ถือ ถือดิ เออ ไหนดูดิ ตะได้ยัง ได้ไหม ไหนตะแคงให้เพื่อนดู นี่ไง เออ เออ ถือเอา ถือไว้ ถือไว้ก่อน เราจะมา พามาดู มะละกอเราค่ะ เราปลูกมะละกอสองเดือนแล้วค่ะ นี่ค่ะ กำลังเป็นลูกมะละกอสองเดือน <laughs> มะละกอค่ะ เออ ค่ะ มะละกอสองเดือนค่ะ <laughs> เอาเก็บใส่ โอ้ยดูอีตาทำ เก็บใส่เลย เทออกแล้วค่ะ โอเค แค่นี้แหละจุนโตะบ๊ายบายให้หน่อย
ไม่ไหว
ตาบ๊ายบายให้หน่อยลูก
ไม่ไหวเลยเอา
<laughs> สวนข้างบ้านเล็กๆค่ะ
ดอกไม้ม่วนได้แย่
เล็กๆ <laughs>
กลับบ้านบ้วน
ไหนสวนข้างบ้านชี้ให้เพื่อนๆดูดิตรงไหนสวนข้างบ้าน
กลับบ้านบ้านบ้ว
อ่า <laughs>
น
แค่นี้เลยค่ะพื้นที่ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ เอาบ๊ายบาย <laughs> อ่ะตาบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs>